ทุกท่านจะทราบดีว่าปุ๋ยสูตร ที่ ตามท้องตลาดที่มีเนี่ยก็จะมี แบบแรกเนี่ยที่เยอะมากเลยนะคะก็คือแบบ bulk blending หรือว่าปุ๋ย bulk นะคะที่เป็นเม็ดหลากๆสี พี่บอยถ้าปั๊มเรียกศัพท์ผิดบอกด้วยนะ โอเค ก็ทำเป็นสูตรได้ วิธีการก็คือไม่ยากอย่างที่ ท่านแจ้งว่าคำนวณยูเรียมาคำนวณ ถ้าตัว P ก็จะเป็น DAP แล้วก็ตัว K ก็เป็น MOP นะคะคำนวณเอาสูตรอะไรคำนวณ DAP เป็นเม็ดมาแล้วก็ชั่งน้ำหนัก ตัว MOP เป็นเม็ดมาแล้วก็ชั่งน้ำหนัก แล้วก็ผสม สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณได้สูตรแต่สูตรไม่ได้อยู่ในเม็ด สูตรอยู่ในกระสอบหรือเปล่า ก็ต้องพิสูจน์ตอนใช้ ถูกไหมคะ แต่ตัวนี้คือ compound ก็คือธาตุอาหารเนี่ยแต่ละวัตถุดิบเราก็หลอมเข้าด้วยกันให้เป็นเนื้อเดียวกันเสร็จแล้วปุ๊บ วิธีการขึ้นเม็ดช่วงขึ้นเม็ด เป็น2 step 2 step คือ เป็นหัวฉีดออกมาหลอมเสร็จแล้วมันเป็นของเหลวใช่ไหมคะลูกฉีดออกมา ฉีดใส่ท่อท่อก็จะปั้นไปด้วย เพราะฉะนั้นการขึ้นเม็ดจะเป็น2 step คือ1ฉีดคือฉีดเนี่ยเหมือนถ้าเป็นภาพ slow motion มันก็จะออกมาเป็นละอองกลมๆแล้วก็ปั้น มันขึ้นมาผ่านท่อนะคะเพื่อเอาความชื้นออก มันก็จะกลมแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกัน นะคะเสร็จแล้ว ก็ผ่านคัดไซส์เพื่อที่จะคัดให้ได้ไซส์ที่ เม็ดไม่ใหญ่เกินแล้วก็เผื่อว่าถ้าเอามาผสมใช้กับอื่นๆคือบางหลายหลายสวนเลยคือซื้อไปแล้วก็ไปผสมใช้ตอนผสมจะไม่ชื้นติดเป็นก้อนนะคะเราก็จะต้องคัดเป็นไซส์ออกมาให้ได้เฉพาะผ่านสายพาน แล้วก็ผ่านตัวเซ็นเซอร์